รวมใจภักดิ์ รักชาติ ราษฎร์ศรัทธา ช่างโยธา นาวีไทย ทำความดี ด้วยหัวใจ ให้วัดกัลยา เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมช่างโยธาทหารเรือ ได้จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ณ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา โดยในช่วงเช้า เวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ พลเรือตรีสุทิน หลายเจริญ เจ้ากรมช่างโยธาทหารเรือ ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ดังกล่าว ของกรมช่างโยธาทหารเรือ ที่สนามหญ้า หน้าอาคารกองบังคับการ กรมช่างโยธาทหารเรือ โดยกล่าวเปิดกิจกรรม แจกอุปกรณ์ทำความสะอาด และบันทึกภาพร่วมกัน
ท่านรองเจ้ากรมช่างโยธาทหารเรือ หัวหน้าในฐานฝ่ายบริการ หัวหน้าหน่วยชุดองค์ข้าราชการลูกจ้าง และพนักงานราชการ กรมช่างโยธาทหารเรือทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติ อย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน การจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ของกรมช่างโยธาทหารเรือในวันนี้ การจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังพลของหน่วยได้ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ณวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นการแสดง ให้เห็นถึงความเลื่อมใสใน พระพุทธศาสนากับเป็นการเอื้อเกื้อกูลของหน่วยงาน และประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงและเป็นการเผยแผ่ภาพลักษณ์ที่ดีของกองเรือและกรมช่างโยธาทหารเรือตามนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามคำขวัญที่ว่ารวมใจภักดิ์รักชาติราษฎร์ศรัทธา
จากนั้นเจ้ากรมช่างโยธาทหารเรือได้นำกำลังพลจิตอาสาของกรมช่างโยธาทหารเรือร่วมกับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดกัลยาณมิตรเข้าพัฒนาวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารโดยกำลังพลของกรมช่างโยธาทหารเรือคณะครูและนักเรียนได้ทำการตัดหญ้าตกแต่งต้นไม้และทำความสะอาดบริเวณวัดให้เรียบร้อยและสะอาดตากิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือที่ได้มอบหมายให้หน่วยต่างๆในกองทัพเรือดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบ้านวัดและโรงเรียนร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง สำหรับในส่วนของกรมช่างโยธาทหารเรือ ได้รับมอบหมายให้ดูแลในพื้นที่วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้กิจกรรมที่จัดขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างประโยชน์ต่อสังคม และสร้างจิตสำนึกให้แก่กำลังพล ให้มีความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ เพื่อให้เป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจต่อไป ภาพและข่าวโดยคณะทำงานประชาสัมพันธ์ กรมช่างโยธาทหารเรือ